อู
ว้ายนี่มันปลาเอ๊ะ
้ ปอด ปอด
ได้เด้อ
พี่น้องหมานมากเลยค่ะ ตึงตึงตึง ปวดตัวใหญ่เด้เนาะ
ไม่ใช่หรอกนะ
แต่ว่าถือดีเนาะ เนาะ คุณพี่น้องดิ้นดุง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 อู้ ปลาจะดืด ถือทุกบาทด้วยค่ะพี่น้องหมานมื้อนี้นะหมานหมานหมาน
อ้าวสามโลร้อยเลยเนี่ย นะ
<laughs> อันไหนสามร้อยนะ
ปลานี่นะ
<laughs> มาอีกแล้วค่ะพี่น้องมาลุ้นกันค่ะ น้ำก็ไหลแหงเนาะอู้ดิ้นออกเบิด ตุงตุงตุง
ก็ดี
ว้าวเห็นป่ะพี่น้องคุณนะคะ นี่
ละหมก
เทละมกค่ะ มานคักเพื่อนนะ ปลาถึกดีด้วยจ้ะวันนี้น้ำไหลแหงมากเลยค่ะนี่ มาลุ้นกันอีกค่ะยกแล้วจ้า อู้เด่นออกก็มีค่ะพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ ฟาร์ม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 โอ้
วาสนาไม่ทันค่ะ
ว้าวบาทละหมกค่ะ
สวยค่ะ
บาทละถ้วย บาทละถ้วยค่ะ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่เด้อจ้ะปลาขาวโบก แต่ว่าถือดีปลาขาวน้อยพุ่นน่ะจ้ะ
ขาวน้อยปลาซิว
ไปเข็งจ้ะ พุ่นน่ะเฮ็ดแล้วพุ่นน่ะอุบอุหนึ่งถ้วยหนึ่งจ้ะ หมกหนึ่งค่ะนี่พี่น้องค่ะ
ปลาขอน้อยมีลูกปลา
มีทุกปลานะคะ ไปรุ่นนำกันอีกค่ะคืนนึงแล้วค่ะพี่น้อง เทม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  เต็มสะดุ้งเลยค่ะหุ่นน่ะหุ่นน่ะ อ๋อโอ้ปลาตะเพียนค่ะหมานหมาน นี่ค่ะบาดมันก็จะได้ตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง นี่ ปลาตะเพียนซี่เขาว่าค่อยมาด้วยจ้ะ ไปหยดลง ที่เก็บปลาด้วยค่ะ โอ้แต่สะออนมื้อนี้นะถือดี ก็สิแยกตัวน้อยตัวใหญ่เนาะค่ะ ไปค่ะยกอีกแล้วค่ะ น้ำแห้งบ่จ้ะยายแก้ว
ไว้บอกบอกไม่ มันเห็นหรอก
อืม
บอกนี้แล้วมันน้ำมันตู้นะมันได้ปลานะ
อืม
บอกอุ้ยบอกเขาดึกเลย้
โอ แม่นจ้ะบ่ถือ
ไม่บอกยายเนี่ย
พี่น้องบาทหมานทุกบาทค่ะ
บอกพี่โจ้นะมาจับปลาไปปล่อยเมื่อพวกนี้น่ะ
บ่มาบ่เมื่อนั้น ไปแล้วค่ะพี่น้องไปรุ่นกันค่ะ เทมเทมเทมอู้มีตัวหัน พวกนี้คุณค่ะดิ้นดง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 เต็มสะดุ้ง อู้ บาดละหมกคุณนะคะมันอยู่ ข้างบนเห็นตัวปลาบ่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะอันติดตามคลิปต่อไปด้วยค่ะ